เอาการสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนะครับน้องสำหรับลาวพัฒนาของเฮานะครับ ผมวันนี้ก็วันมือวันเว้นแล้วนะครับมื้อนี้ก็วันที่สิบเก้าเนาะนะครับผมวันพุธที่สิบเก้านะครับผมเฮากาสีนะครับเนาะนะครับ ในคู่ชุดเด่นที่เฮาจับมานี่นะครับเนาะก็จะเป็นเลขคู่ชุดสามสิบเก้าคู่นะครับสามสิบเก้าคู่เนาะนะครับแล้วก็คู่เด่นที่เฮาจับมานี่ก็เป็นยี่สิบหกคู่ในกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับยี่สิบหกคู่นะครับ นะครับเนาะตัวที่เด่นที่สุดเท่ากับวงสีแดงไว้เป็นที่เรียบร้อยมีอยู่ทั้งหมด หนึ่งนะครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับ มีอยู่สิบสองคู่เด่นนะครับสิบสองคู่เนาะนะครับ ประกาศบอกนะครับมีอยู่สิบสองคู่เด่นนะครับสำหรับชุดสามสิบเก้าคู่นี้นะครับเนาะนะครับสามสิบเก้าคู่นี้ นะครับทั้งหมดนี่นะครับเนาะเฮาสิมาจับคู่เด่นอีกรอบหนึ่งก็คือเราจะใช้หลักสิบสูตรเดียวนะครับในงวดนี้เนาะเราจะใช้หลักสิบสูตรเดียวเอามาจับตัวเด่นในชุดนี้นะครับในชุดนี้นะครับหรือนะครับเราจะเอามาจับในชุดนี้ก็ได้นะครับเอามาจับในชุดนี้นะครับหลักสิบนะครับเราต้องมาจับ step นี้เนาะจับ step นี้นะครับมันอาจจะจ่อจักหน่อยนะครับเนาะถ้ามันจ่อนะครับเนาะถ้ามันจ่อนะครับเดี๋ยวเราก็จะขยับ นะครับขยับชุดนี้ไปหน้าใหม่นะครับ นะครับเนาะก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ทั้งหมดนี้ยี่สิบหกคู่นะครับ นะยี่สิบหกคู่นะครับ นะครับตัวชุดคู่เด่นนะครับเนาะแล้วบานที่นี่นะครับเฮาเสมาจับโดยหลักสิบนะครับเนาะเราจะมาจับโดยหลักสิบนะครับ นะครับนะ หลักสิบนะครับเนาะเป็นสูตรที่เดินดีนะครับในงวดเป็นสูตรที่บรุษก็คือหลักสิบนะครับ เราจะไปที่หลักสิบนะครับ ในหลักสิบเนาะ นะครับเนาะหลักสิบก็คือตัวนี้นะครับนี่คือหลักสิบนะครับ นี่นะครับในงวดที่ผ่านมานี่ก็เข้าไปที่เลขเจ็ดนะครับ เข้าเลขเจ็ดนะครับงวดที่ผ่านมานะครับเจ็ดนะครับมาที่สิบบนนะครับเจ็ดเนาะครับในงวดที่ผ่านมานะครับสิบเจ็ด มาหลักสิบบนนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วนะครับแสนหมื่นพันร้อยสิบนี่บวกกันนะครับแสนหมื่นพันร้อยสิบ สี่บวกสองเป็นหกหกบวกสี่เป็นศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งหนึ่งบวกเจ็ดได้แปด นะครับตัวนี้ก็นับไปเลยนะครับแปดบวกหนึ่งเป็นเก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองบวกหนึ่งเป็นสาม นะครับ ตัวที่ เจ็ดเนี่ยบวกสองนะครับสามบวกสองก็จะเป็นห้าบวกหนึ่งเป็นหก นะครับแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามห้าหกนะครับ นี่คือหลักสิบนะครับ อ่าเราจะมาจับหลักสิบนะครับว่าแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามห้าหก นะครับ นะครับเนาะแปด เก้า ศูนย์หนึ่ง สอง สาม ห้า หกนะครับ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามห้าหก แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามห้าหกนะครับเนาะนะครับมันจะไม่มี นะครับ เจ็ดนะครับ เจ็ดและสี่นะครับจะไม่มีเจ็ดและสี่ ตรงนี้นะครับจะไม่มีเจ็ดและสี่ ตัวนี้เนาะเจ็ด และสี่จะไม่มีนะครับ มีสองตัวนี้นะครับที่ไม่มีในหลักสิบ นะครับเจ็ดและสี่ นะครับ สามสี่แล้วก็เจ็ดนะครับ เจ็ดและสี่สองตัวเพราะว่าตัวนี้มันมีแปดตัวนะครับหลักสิบตัวนี้แปดตัวไม่มีสองตัวคือเจ็ดกับสี่นะครับในหลักสิบนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเนาะเราก็จะจับคู่เด่นไปที่ นะครับเจ็ดและสี่นี้ก็จะตัดไปนะครับ เจ็ดและสี่เนาะนะครับ ก็จะมีศูนย์นะครับศูนย์ห้ามีศูนย์นะมีห้าเนาะ เดี๋ยวสีวงสีแดงไปที่ตัวที่เป็นคู่เด่นเนาะนะครับเป็นคู่เด่น ศูนย์ห้านะครับ ห้าศูนย์ นะครับ หนึ่งสี่มีหนึ่ง สี่หนึ่งไม่มีสี่เนี่ยนะครับหกเก้ามีหก นะครับเก้าหกก็มี เก้า เจ็ดนะครับเจ็ดแปดไม่มีเจ็ดนะครับแปดเจ็ดมีแปดนะครับมีแปด หนึ่งห้ามีหนึ่ง ห้าหนึ่งก็มีห้า เจ็ดเก้าไม่มีเจ็ดเก้าเจ็ดมีเก้า นะครับเจ็ดศูนย์ไม่มีเจ็ด ศูนย์เจ็ดมีศูนย์นะครับในหลักสิบนะมีศูนย์แปดเจ็ดแปดเก้ามีแปดเก้าแปดก็มีเก้านะครับ ศูนย์เก้ามีศูนย์ เก้าศูนย์ก็มีศูนย์นะครับ สี่นี่ไม่มีนะครับสี่เก้าไม่มีมีแต่เก้าสี่นะครับ เก้ามีหลักสิบห้ามีหลักสิบนะครับ แปดก็มีหลักสิบนะครับ ศูนย์ก็มีหลักสิบนะครับ สี่นี่ไม่มีนะครับ ห้ามีนะครับ นะครับเก้าก็มีนะครับ นะครับเนาะในสเต็ปนี้นะครับเนาะเด่นที่สุดเลยนะครับก็จะได้ไปที่ตัวนี้เนาะนะครับศูนย์ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ตัดไปหกคู่เหลือยี่สิบนะครับ เหลือยี่สิบนะครับเนาะเหลือยี่สิบคู่นะครับ ยี่สิบหกเหลือยี่สิบคู่นะครับ ยี่สิบคู่ตัวนี้นะครับเนาะนะครับในยี่สิบคู่ตัวนี้นะครับที่เขาวงสีแดงเนี่ยนะครับ นะตัวที่เราวงสีแดงนี้นะยี่สิบคู่นะครับมาที่นี่นะครับตัวที่เด่นที่สุดนะครับในเลขตัวนี้เนาะนะครับก็คือตัวนี้นะครับ นี่ก็คือเลขเด่นของเรานะครับเลขเด่นตัวนี้ก็คือมีสูตรที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หก นะครับตัวที่เด่นที่สุดนะครับเนาะก็คือเก้านะเก้า ลองแปดลองศูนย์นะครับ เก้าลองแปดลองศูนย์นะครับ ตัวนี้เนาะนะครับเก้าลองแปดลองศูนย์นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะนะครับในสองสูตรนี้นะครับตัวที่ชนก็คือแปดและเก้านะครับชนแปดและเก้า สองสูตรนี้สำคัญนะครับสองสองสูตรนี้สำคัญนะครับแปดและเก้าตัวนี้ก็ชนแปดและเก้าคือกันแปดและเก้าเนาะแต่ว่าเก้ามันจะมีอยู่ในตรงนี้เพราะฉะนั้นแปดก็ยังเป็นรองนะครับเพราะฉะนั้นเราจะจับไปที่ตัวไหนที่มีแปดและเก้านะครับ นะครับเด่นแปดและเก้าแต่วิ่งเก้านะครับวิ่งเก้าเด่นเก้านะครับเด่นที่สุดก็จะเป็นเก้านะครับเท่ากับจะจับไปที่ แปดและเก้านะครับเนาะนะครับ ในตัวเด่นนะครับเนาะแปดและเก้านะครับ แปดและเก้า ตัวเด่น แปดและเก้านะครับสองตัวนี้นะครับ ตัวเด่นนะครับเนาะ นะครับ ตัวที่มีแปดและเก้านะครับเนาะนะครับต้องติดแต้มสีนะครับตัวที่มีแปดและเก้า ตัวที่มีแปดและเก้าเนาะก็จะมี ตัวนี้มีเก้า นะครับ ตัวนี้มีแปด นะครับ ตัวนี้มีเก้า ตัวนี้มีแปด มีแปดมีเก้ามีเก้านะครับมีเก้าเนาะ ตัวนี้ก็มีเก้านะครับ ตัวนี้มีแปดมีแปดนะครับ นะครับแล้วก็มีเก้านะครับ เอานะครับในสเต็ปนี้นะครับเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามคู่นะครับ ตัวที่แต้มสีเขียวอ่อนนี้เนาะสิบสามคู่นะครับแล้วตัวที่เด่นที่สุดนะครับ ตัวที่เด่นที่สุดก็คือเป็นตัวที่เป็นเลขเก้านะครับเก้านี้ชนมาถึงห้าสูตรนะครับ ตัวเด่นที่สุดก็คือเก้านะครับชนมาถึงห้าสูตรก็คือเก้า ตัวที่เด่นที่สุดเก้าเพราะฉะนั้นนะครับเนาะ ในตัวนี้นะครับตัวที่เด่นที่สุดนะครับเราสิไปที่ตัวที่มีเลขเก้านะครับ ก็จะไปที่หกเก้านะครับ หกเก้าเก้าหก นะครับ ปากกาเขาบอกออกนะครับ เก้าเก้าหกเนาะ นะครับ แปดเก้าเก้าแปดเก้าเจ็ดนะครับเก้าเจ็ดเนาะ เก้าเจ็ด เก้าแปด นะครับแปดเก้าอ๋อตัวนี้คือเป็นน้ำนำใช่ไหมเก้าศูนย์ ศูนย์เก้า เก้าสี่ นะครับแล้วก็ ห้าเก้าเก้าห้า นะครับ ก็จะได้ออกมาที่ตัวนี้นะครับนะครับ จากยี่สิบ จากสิบสามนะครับจากสิบสามตัดไปสามเหลือสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบคู่นะครับ สิบคู่เด่นนะครับ สิบคู่นะครับที่เราแต้มสี ส้มๆนี่เนาะ แต้มสีส้มๆนี้สิบคู่นะครับ นะครับผมสำหรับเลขคู่เด่นในงวดนี้มีหกเก้าเก้าหก เก้าเจ็ด แปดเก้าเก้าแปดศูนย์เก้าเก้าศูนย์เก้าสี่ห้าเก้าเก้าห้านะครับนี่คือเด่นที่สุดนะครับสำหรับคู่ที่เด่นมีอยู่สิบคู่นะครับนะ นะครับแต่ว่านะครับเนาะเลขนะครับถ้าตัวที่มัน เคยจับคู่กันมากก็คือเป็นสูตรที่หนึ่งและสองเนาะ นะครับสูตรที่หนึ่งและสองนี่นะครับ นี่นะครับตัวสูตรที่หนึ่งและสองนะครับ สองสูตรนี้เนาะ มันก็จะมีตัวที่มีเก้าก็จะมีเก้าแปดเก้าเก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่ง นะครับ แล้วก็เก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้า นะครับก็จะกันนะครับแปดแปดเก้าเก้านะครับตัวกันเนาะ ตัวกันจะมีสี่ตัวเลยนะครับเนาะเพราะว่ามันชนมาเนี่ยสี่ตัวเลยแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับตัวกันสี่คู่นะครับคู่เบิ้ลนะครับ คู่เบิ้ลเนาะก็จะเป็น แปดแปดเก้าเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งนะครับ นะครับสำหรับคู่กันเนาะคู่เบิ้ลนะครับเนาะแปดแปด นะครับ เก้าเก้า ศูนย์ศูนย์ แล้วก็หนึ่งหนึ่ง นะครับมีอยู่สี่คู่นะครับ สี่คู่นี้นะครับกันเบิ้ลนะครับเพราะว่ามันชนกันเยอะนะครับ มันชนกันหลายนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องกันไว้น้ำนะครับเนาะตัวกันเบิ้ลนะครับ แปดแปดเก้าเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งนะครับ นะครับเนาะในเลขงวดนี้นะครับเนาะแต่ว่านะครับตัวที่มันจะ มีเปอร์เซ็นต์เบิ้ลสูงคือสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองถ้ามันชนกันถึงสามตัวนะมีโอกาสที่จะเบิ้ลสูงมากแต่ว่างวดนี้มันชนกันเพียงสองตัวเท่านั้นนะครับเนาะ ก็จะคงจะ แต่ว่าก็มีโอกาสที่จะเบิ้ลบอลางบอบนกับลางเพราะว่าสูตรที่สามกับสูตรที่สี่ชนกันถึงสี่ตัวเนาะนะครับก็จะกันไว้แปดแปดเก้าเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งนะครับเอาสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ เข้าไปที่สิบคู่เด่นนะครับสิบคู่เด่น มีแตกมีตัวที่ติดเก้านะครับนะตัวที่ติดเก้าก็จะเป็นคู่เด่นนะครับ เพราะว่าเก้าเด่นมาที่สุดถึงห้าตัว นอกจากนั้นก็เป็นรองนะครับเนาะแต่ว่ามันก็มักจะมาตัวรองหรือว่าตัวเทียก็ได้นะครับแต่ว่ามันก็มีอยู่ตัวเด่นที่มันมา หลายงวดอยู่ที่เราจับตัวเด่นมาเนาะนะครับ ก็จะไปที่ตัวนี้นะครับเนาะนะครับสิบคู่เอานะครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงสำนีล้านเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ